สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของยางกัน เนี่ยแหละยาง ยาง ยาง ยางเต็มไปหมดเลยครับ อ่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของยางกันนะ ยางเนี่ยมีหลายแบบให้เลือก บางคนน่ะงงว่าจะอัพจักรยานสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับผมควรจะเริ่มอะไรก่อนดี ส่วนใหญ่ผมจะพูดเสมอเลยว่าล้อกับยางอ่ะแต่ถ้าเกิดว่างบไม่งบเขาเรียกว่างบจำกัดอะ เราก็ไปแค่ยางก่อนก็ได้นะครับผมแค่เปลี่ยนยางก็ปั่นได้ดีขึ้นแล้ว คราวนี้ยางเราจะเลือกประมาณไหนแบบไหนไปดูกันดีกว่าครับ อ่ะมาพูดถึงเรื่องของยางนะครับผมยางเนี่ยจริงๆในตลาดมีหลายแบบมากอ่ะมีพวกยางฮาฟอ่ะเป็นยางที่เขาเรียกว่ายางในกับยางนอกเย็บติดกันอยู่นะครับผมมันก็ยางประเภทนี้เนี่ยจะ อ่าอัดลมได้เยอะมากๆได้หนึ่งร้อยสามสิบบ้างหนึ่งร้อยสี่สิบบ้างอ่ะอันนี้เขาเรียกยางฮาฟอ่าในจักรยานพับจะไม่ค่อยมียางฮาฟอยู่แล้วนะครับผมอ่ะยาง อ่า tubeless อ่ายาง tubeless เนี่ยจะเป็นยางอีกประเภทหนึ่งที่คล้ายๆกับยางรถยนต์จะไม่มียางใน เวลาใส่เข้าไปปุ๊บก็ใส่น้ำยาเข้าไปคือเขาเรียกว่ากัน อ่ากันรั่วน้ำยากันรั่วถ้าเกิดมีรอยรั่วปุ๊บน้ำยาก็จะไปเคลือบตัวรอยรั่วตัวนั้นอ่ามันก็จะช่วยให้อ่าปั่นไปได้นะครับนั่นคือยาง tubeless นะครับผม ยางขอบลวดนะครับผมยางขอบลวดเนี่ยสังเกตดูง่ายๆเลยมันจะมีลวดอยู่ตรงนี้ เราจะมองไม่เห็นหรอกมันจะอยู่ข้างในขอบนะครับผมอ่าข้อดีของยางขอบลวดก็คือน้ำหนักเนี่ยอ่าไม่ใช่โทษทีราคาจะเบากว่ายางขอบพับอ่าจะถูกกว่ายางขอบพับจะไม่ได้อ่าแพงเท่ากับยางขอบพับแต่มันจะมีขอบลวดอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าหน่อยนะครับผมแต่ยางขอบพับเนี่ย น้ำหนักเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดและหลายตัวมีความยืดหยุ่นมากกว่ายางขอบลวดนะครับผมมันก็เลยทำให้อ่าหลายๆรุ่นเนี่ยอัดลมได้เยอะกว่าอ่าพออัดลมได้เยอะกว่าดียังไง การอัดลมได้เยอะกว่าสามารถปั่นได้เร็วกว่าเหมือนกันอ่าเดี๋ยวค่อยไปอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งอ่า ส่วนตัวนี้เนี่ยยางขอบพับนะครับส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าขอบมันปริออกเนี่ยขอบมันปริออกโดยที่มันเสื่อมสภาพเนอะ มันจะไม่มีเส้นลวดเนี่ยไปทิ่มกับยางใน อ่าเพราะหลายๆครั้งเนี่ยที่เห็นเนี่ย เวลาขอบมันปริออกมันจะเห็นเส้นลวด แล้วเส้นลวดไปทิ่มกับยางในและยางในก็แตกแต่ยางขอบพับมันไม่มีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความคงทนของยางขอบพับมันจะคงทนกว่าใช้งานได้ระยะยาวกว่ายางขอบลวดนะครับ และถ้าเกิดจะอัพอ่าเขาเรียกว่า อัพยางสักอันหนึ่งเนี่ยเราจะไปอันไหนดีเราจะเลือกยังไงดีอ่าการอัพยางนะ อัพยางนะไม่ใช่อัพยางอัพยางยางยางอ่า คือขนาดมาตรฐานของจักรยานพับนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณสัก โดยส่วนใหญ่นะเป็น ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า ก็จะอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า อ่า ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะอยู่ในจักรยานทั่วไปอย่างเช่นอ่า Dahon Route Dahon Boardwalk พวกนี้ก็จะใช้ ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดนะครับมันเป็นยางขนาดมาตรฐานอ่าก็ ไม่ไม่เล็กไปไม่หนาไปนะครับผมไม่เล็กไปไม่หนาไป คราวนี้เนี่ยการอัพยางบางครั้งเราต้องดูแล้วล่ะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้งานกันยังไง บอกว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะแบบปั่นนิ่มอ่ะเน้นปั่นนิ่ม ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า ก็โอเคแล้วบางคนอาจจะอัพไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผมนั่นก็จะได้นิ่มขึ้นแต่บางคนบอกว่าโหอยากนิ่มสุดๆเลยสบายๆอ่าปั่นลุยได้บางครั้งอาจจะต้องไปประมาณสัก สองจุดศูนย์ แบบตัวนี้เนี่ย Schwalbe Big Apple อ่าตัวนี้เนี่ยเป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์ นะครับผมอ่า ยี่สิบสองจุดศูนย์ คือ Big Apple เนี่ยมีหลายเขาเรียกหลายวงล้อเนอะอ่าอย่างเช่น สิบแปด ก็มี สิบหก ก็มี สิบสี่ ก็มี สิบสอง ยังมีเลย Big Apple แต่ขนาดหน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ คืออะไร นิ้ว สองจุดศูนย์ นิ้วก็คือ สอง นิ้วแหละ หนึ่งจุดห้า คืออะไรก็ หนึ่ง นิ้วครึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมดูง่ายๆเลยอ่ะยางหนาช่วยอะไรช่วยให้ปั่นได้นิ่มนวลขึ้นปั่นสบายขึ้นเวลาเราเจอท่อเจออะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถลูดไปได้ทุกท่อ <laughs> ไม่ต้องกลัวมันตกล่องอ่าอันนี้ข้อดีของยางหนานะครับผมนิ่มสบายอ่ะแต่บางคนบอกว่าอยากจะซิ่งอ่ะเน้นซิ่งเลยเน้นซิ่งปั่นได้เร็วเราก็ต้องไปยางหน้าแคบอ่ายางหน้าแคบดียังไงสับผิวสัมผัสมันน้อยเนอะพอมันน้อยเนี่ยแรงเสียดสีแรงเสียดทานก็จะเรียแรงเสียดทานก็จะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยยางหน้าแคบมันก็จะทำความเร็วได้ดีกว่าอ่ะถ้าเกิดเราบอกว่าเราปั่นตามกลุ่มเพื่อนไม่ทัน แล้วเราบอกว่ายังไม่อยากอัพล้องบประมาณ ไม่ไหวเราจะต้องเปลี่ยนยางก่อนยางเนี่ยสำคัญมากหายางดีๆใช้แบบตัวนี้คือยาง Schwalbe One อ่าตัวนี้ Schwalbe One นะครับผมเป็นยางที่ผมใช้อยู่นะตัวนี้อ่าทนนะตัวนี้ดีเลยตัวนี้เส้นละเก้าร้อยห้าสิบบาทอ่า ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพอเป็นยางหน้าแคบแล้วมันก็จะทำความเร็วได้ดีขึ้นอ่าเสถียรเขาเรียกว่า อ่าจะบอกว่านิ่งก็ไม่เชิงอ่าบอกว่าอ่ะความเร็วดีขึ้นแล้วกันแต่เวลาปั่นบางครั้งเจอหลุมเจอท่อต้องระวังนิดนึงนะอ่าบางครั้งมันอาจจะตกท่อได้เพราะฉะนั้นเราต้องคอยสังเกตเองแต่ข้อเสียของมันก็มีนะอ่าถ้าเกิดว่า เราเป็นคนชอบปั่นนิ่มๆอ่ะยางหน้าแคบมันก็จะไม่ตอบโจทย์ยางหน้าแคบเนี่ยมันจะกระด้าง กระด้างเลยครับกระด้างเลยอ่ะใครที่เคยปั่นพวกเสือภูเขามาแล้วพอไปปั่นเสือหมอบเนี่ยจะเห็นได้ชัดยางหน้าแคบจะกระด้างแต่มันจะทำความเร็วได้ดีกว่า แล้วงบในการเปลี่ยนยางจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ยางหน้ากว้างและหน้าแคบมีให้เลือกตั้งแต่แบบอ่า เท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยบาทก็มีที่ร้านแล้วกันนะอ่าจริงๆแล้วมันมีถูกกว่านั้นแหละแต่ที่ร้านไม่ได้เอาเข้ามาอ่าประมาณสักสี่ร้อยบาทไปจนถึงพันกว่าบาทนะครับผมขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราว่าเราตั้งงบไว้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใช้ยางดีหน่อยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วส่วนใหญ่อ่ะยางอย่างเช่นประมาณสัก หนึ่งพัน บาทต่อเส้นนะ หนึ่งพัน บาทต่อเส้นจะอัดลมได้ประมาณสักร้อยอ่าประมาณร้อย พี เอส ไอ หรือร้อยปอนด์เนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอัดลมได้เยอะมันก็จะมีความไหลลื่นมากขึ้นวงล้ออ่ายางก็จะกลมขึ้นเวลาที่เราปั่น พวกนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญในการอัดลมยางเนอะถ้าเกิดเราอัดลมเยอะ ก็ทำความเร็วได้ดีขึ้นแต่การอัดลมเยอะก็ต้องกระด้างเป็นเรื่องธรรมดานะอ่ะแบบตัวนี้เนี่ยเป็นยางอ่า Panaracer Minute Light ตัวนี้เป็นยางขอบพับนะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นยางที่ Made in Japan แล้วก็ดีมากๆยางขอบพับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้นี่ ตัวนี้แนะนำถ้าเกิดใครอยากได้ยางขอบพับสักตัวหนึ่งมีทั้ง สี่ศูนย์หก แล้วก็ สี่ห้าหนึ่ง อันนี้เลือกได้หมดนะครับผมอ่ะยางตัวนี้ก็อย่างตะกี้บอกไปแล้วตัวนี้เป็น Schwalbe One Schwalbe Schwalbe One เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยางที่ผมเลือกใช้ผมชอบสีมันสีมันสวยนะครับสีมันสวยแล้วก็ทนดีด้วยสำหรับตัวนี้ตัวนี้เส้นละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่ะ ส่วนยางสิบหกก็มีพวกอ่า Schwalbe Kojak นะครับผมแบบตัวนี้ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้จะเป็นยางขอบอ่าสิบหก สามสี่เก้าไอ้พวกไซส์ยางพวกเนี้ยยังมี detail อีกเยอะมากไอ้รหัสไม่ว่าจะเป็น สิบหก สามศูนย์ห้า สิบหก สามสี่เก้า สิบหก สามศูนย์ห้า คืออะไรสามศูนย์ห้าคือเส้นผ่าศูนย์กลาง ของวงล้อสามสี่เก้าก็เหมือนกันสี่ศูนย์หกก็เหมือนกันสี่ห้าหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมพวกนี้ก็ศึกษากันไม่ได้ยากอ่ะลอง search ดูนะครับผม สรุปง่ายๆสั้นๆการเลือกยางนะครับผม อ่าแต่กี้ไม่รู้สั้นหรือเปล่า <laughs> คลิปทำมายาวเหลือเกิน <laughs> อ่ะ เลือกยางจะเลือกยางหน้ากว้างหรือหน้าแคบ ขึ้นอยู่กับการปั่นของเราถ้าเกิดเรามีคนบอกว่าเราปั่นอ่าเน้นเน้นปั่นนิ่มๆสบายๆเอาหน้ากว้างไว้ก่อนครับหน้ากว้างไว้ก่อนหรือไม่จำเป็นต้องกว้างขนาดนี้ก็ได้เป็นแค่อ่ายี่สิบ หนึ่งจุดห้า ขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ยกำลังสวยแค่นี้ก็ปั่นได้สบายแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะซิ่ง ไอประเภทนี้เลยนี่แนวซิ่งๆอย่างนี้เลยอ่ะมีอีกตัวหนึ่งที่ของเพิ่งเข้ามายางพานาเลเซอร์พาเซล่าขอบแก้วตัวนี้เนื้อยางแบบนิ่มมากอ่ะ นิ่มมากดีมากอยากให้มาลองสัมผัสตัวนี้อยู่ที่เส้นละเก้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็น ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า ก็ นี่คือยางทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัพจักรยานบางคนบอกยังไม่อยากอัพล้อเพราะล้อราคามันแรง มาอัพยางกันก่อนได้ สบายๆอ่ะยางบางอันเวลาเปลี่ยนอาจจะต้องเปลี่ยนยางในด้วยนะอาจจะต้องเตรียมเผื่องบไปนิดนึงสำหรับตัวยางในยางในก็ส่วนใหญ่เส้นละอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจนถึงสองร้อยบาทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อไปนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้หวังว่า เรื่องของยางจะช่วยทุกท่านได้ <laughs> ในการตัดสินใจหวังว่าผมอธิบายเข้าใจนะ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดสับสนหรือเปล่าวันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ อาจจะมึนๆกันบ้างอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ยังไงก็กราบลาทุกท่านกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ